เอาละโอเคครับสำหรับไรเดนตัวนี้นะฮะก็ต้องแก้ตรงไหนบ้างนะครับถ้าเป็นผมนะผมจะลดโจมตีลงนะฮะเหลือสัก 1,600 หรือไม่ก็ 1,500 แล้วไปเพิ่มความแรงขีเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าหอกประจำตัวเนี่ยมันบัฟเพิ่มพลังโจมตีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลดโจมตีลงแล้วไปเพิ่มความแรงขีเพิ่มขึ้นครับ ผมสามารถแก้ตรงไหนได้บ้างล่ะ ดอกไม้ผ่านครับขนนกล่ะ ขนนกอันนี้แก้ได้ครับเพราะว่ามันตีลงป้องกันเยอะเกินไปชนะธาตุก็ไม่ได้ใช้เพราะงั้นแก้ขนนกนะฮะไปหาเพิ่มความแรงคีเพิ่มขึ้นนะครับ นาฬิกาฟื้นฟูความแรงคีอัตราคีเลือดอันนี้ตีลงโจมตีเยอะกับเลือดเยอะเนาะเพราะงั้นนาฬิกาแก้ได้ครับไปหานาฬิกาฟื้นฟูออฟลองเป็นความแรงคีเยอะๆนะครับก็เป็นฟื้นฟูอัตราคีแรงคีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแก้ขนนกนาฬิกา2ชิ้น ต่อไปถ้วยเนี่ยก็ใส่เป็นโบนัสไฟฟ้าก็ได้หรือโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ออฟลองต้องมีความแรงคีเยอะๆกับอัตราคีฟื้นฟูเนาะ ก็ถ้วยผ่านครับหัวอัตราคีความแรงคีโจมตี โอเคครับหลักๆแก้อะไรให้บ้างครับแก้นาฬิกา1ชิ้นละ แล้วก็แก้ขนนกครับหลักๆก็จะเป็นนาฬิกาขนนก2ชิ้นนะฮะ ที่แก้แล้วเราก็ไปเพิ่มความแรงคีเพิ่มขึ้นแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับฟื้นฟูสัก270ก็ใช้ได้ครับประมาณ200 270กำลังดีเนาะ ถ้าทำได้นะฮะ